สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับวันนี้พามาชมสวนตอนบ่ายๆนะครับ ที่สวนผมครับวันนี้ครับ วันนี้พามาแนะนำ น้อยหน่านะครับสายพันธุ์ไต้หวันนะครับผมที่มีอยู่ในสวนผมนะครับ วันนี้นะครับผม ปีนี้ ออกลูกดกนะครับนี่ครับน้อยหน่าพันธุ์สับปะรดนะครับเป็นน้อยหน่าไต้หวันนะครับ ปลูกไว้ได้สัก3 ปีกว่าแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยครับ โคนเขาค่อนข้างใหญ่อันนี้ผมให้ดูในภาพรวม จะพาเข้าไปดูลูกเลยนะครับ วันนี้ จะพาเข้าไปดูลูกเลยนะครับ ปีนี้เขาโด่งจริงนะครับนี่ครับ ลูกเขาออกมาค่อนข้างที่จะเยอะความจริงออกลูก2ลูกนะครับ ไม่เกิน2ลูกครับนี่ครับ นี่ปีที่แล้วออกมา2ลูก หนูกินไปเรียบร้อยแล้วนี่ครับ เห็นไหมครับ ออกมาลูกเขาค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เพื่อนๆเห็นไหม นะครับ แล้วก็ นี่ครับ2ลูกนี้โอ้ยสวยเป็นทรงกลวยเห็นไหมครับเนี่ย ครับสวยงามนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวไปดูลูกอื่นๆบ้างนะครับ ก็มีทั้งสวยและไม่สวย แต่ส่วนใหญ่จะ ออกมาดูดีครับ สวยมากนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวจะบอกเหตุผลทำไมเขาติดลูกดีปีนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ทรงกลวยสวยอยู่นะครับ แต่ลูกใน ไม่สมบูรณ์นะครับ เห็นไหมครับ ไม่สวยนะครับ อันนี้น่าจะผสมเกสรไม่ดีนะครับ มาดูลูกอื่นบ้างครับ นี่ ลูกนี้เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นทรงกลวยสวยเลยนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับนี่ ครับใกล้ๆนี่เห็นไหมครับ สวยนะครับ มาดูลูกอื่นบ้างนี่ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ก็สมบูรณ์เลยนะครับ เพื่อนๆซ่อนอยู่ใต้ใบหายากอยู่เหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ ว้าสวยมากเลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ครับ เยอะนะครับ เป็นน่าจะเกือบ10ลูกครับนะครับ ปีนี้ออกมาผมตัดแต่งกิ่งด้วยแล้วเขาก็ออกมาเรื่อยๆ อย่าพามันรอบบนรอบต้นเลยนะครับ นี่ นะครับ นี่ลูกนี้อีกลูกหนึ่งซ่อนอยู่ใต้ใบนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ ก็ทรงก็ไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าพอใช้ได้อยู่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยสวย นะครับ นี่คือ น้อยหน่าพันธุ์สับปะรดที่ผมปลูกไว้นะครับเนี่ยครับ ก็ออกมา ก็เหมือนเขาจะติดเกือบทุกดอกเลยนะครับ นี่ลูกนี้อีกลูกหนึ่งเห็นไหมครับนี่อ๋อนี่สวย อันนี้ก็สวยนะครับ เห็นไหมครับนี่ อ๋อเห็นไหมครับเหตุผลเลยนะครับ เพื่อนๆหลักๆเลย ตามผมมาเลยครับทำไมเขาถึงติดลูกสวย ติดลูกเยอะ นี่ครับ ข้อสันนิษฐานผม นี่คือพุทราสามรสที่ผมปลูกไว้นะครับ แล้วเป็นช่วงที่เขาออกดอกพอดีนะครับ แล้วก็นี่ครับ อยู่ใกล้ๆกันห่างกันสักน่าจะ1.50 เมตรน่าจะได้อยู่หรือเมตรประมาณเมตรหนึ่งครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ ประมาณเมตรหนึ่ง นี่เขาพอเขาออกดอกเสร็จเนี่ยเขาจะมีผึ้งมีแมลงวันนะครับ มีตัวแตนนะครับ มาตอมเกสรของต้นพุทรานะครับ แล้วก็อานิสงส์พวกแตนพวกผึ้งพวกแมลงวันพวกนี้ ก็จะมาตอม ที่เกสรของต้นน้อยหน่านี้ด้วย นะครับ ก็เป็นการช่วยผสมเกสรน้อยหน่าให้น้อยหน่าเขาติดลูกเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าปีก่อนๆเนี่ยเขาจะออกดอกไม่พร้อมกันนะครับ ก็น่าสนใจอยู่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ความจริงถ้าสายพันธุ์นี้เขาช่วยผสมเกสรนะครับถ้าถึงจะออกลูกดีนะครับ น้อยหน่านะครับแต่ว่า ปีก่อนผมก็ไม่ได้มีเวลาที่จะผสมเกสรให้เขาครับคราวนี้ก็เนี่ยครับ เพื่อนๆในสวนผมครับมาช่วยผสมเกสรเขานะครับเห็นไหมครับก็ติดลูกดกนะครับ ค่อยมีกำลังใจหน่อยต้นนี้ผมจะตัดอยู่แล้วนะครับเนี่ย ผมจะเอาไปปลูกฝรั่งแล้วครับตรงเนี้ยนะครับ แต่ปรากฏว่า เขาออกลูกใช้ได้เลยถ้าอย่างนี้รู้เทคนิคแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะตัดแต่งกิ่งให้เขาออกลูกออกดอกพร้อมๆกับทางพุทรานะครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้คือเนี่ยครับประสบการณ์ของการทำเกษตรนะครับจะช่วยเราได้นะครับ เราก็ต้องหมั่นสังเกตนะครับสังเกตดูดีๆนะครับผม โอเคนะครับขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ครับ ฝาก กด Subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ